สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกันกับ Teacher นุชค่ะ ในรายวิชาพระพุทธศาสนา วันนี้นะคะ Teacher นุชจะมาสรุปเนื้อหาให้เด็กๆก่อนสอบค่ะ ไปกันเลยค่ะ หัวข้อที่ 1 เรื่องพุทธประวัติ เจ้าชายสิทธัตถะซึ่งเป็นพระนามเดิมของพระพุทธเจ้า ประสูติเมื่อวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ใต้ต้นสาละณสวนลุมพินีวัน ในดินแดนชมพูทวีป หรือประเทศอินเดียในปัจจุบันค่ะ เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะมีพระชนมายุ 16 พรรษา ได้อภิเษกสมรสกับพระนางพิมพา หรือพระนางยโสธรา ก่อนที่เจ้าชายสิทธัตถะจะตัดสินใจออกผนวด ตอนพระชนมายุ 29 พรรษา ท่านทรงทอดพระเนตรเห็นคนแก่ คนเจ็บ คนตาย และนักบวช เมื่อพระองค์มีพระชนมายุ 35 พรรษา ทรงตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ณ โคนต้นพระศรีมหาโพธิ์ใกล้กับแม่น้ำ
แม่น้ำเนรัญชรา
ใช้เวลาในการสั่งสอนพระธรรมแก่ประชาชนนานถึง 45 พรรษา และดับขันปรินิพพานเมื่อพระชนมายุ 80 พรรษา พระองค์ยังเป็นผู้ก่อตั้งศาสนา ถือว่าเป็นศาสดาของศาสนาพุทธที่สอนให้คนเป็นคนดี และไม่ทำสิ่งที่ทำให้ตนเองแล้วก็ผู้อื่นเดือดร้อน หัวข้อที่ 2 ค่ะ เรื่องพระรัตนตรัย พระรัตนตรัยเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจสูงสุดในพระพุทธศาสนา ซึ่งประกอบไปด้วยพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ สอนให้คนไม่ทำชั่ว ทำแต่ความดี และทำจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ การปฏิบัติตนตามศีล จะทำให้เรามีความสุข มีคนรักและชื่นชม ต่อมาในหัวข้อที่ 3 ค่ะ เรื่องพุทธศาสนสุภาษิต พุทธศาสนสุภาษิตมีไว้เพื่อเตือนสติสำหรับชาวพุทธ ตัวอย่างเช่นนะคะ 1. อัตตาหิ อัตโนนาโถ คำแปลก็คือ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน 2. มาตามิตตัง สะเกคะเร คำแปลก็คือ มารดาเป็นมิตรในเรือนของตนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำกันได้ไหมเอ่ย เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนที่ Teacher นุชสรุปให้วันนี้นะคะ ขอให้เด็กๆทุกคนโชคดีในการทำข้อสอบสำหรับวันนี้ Teacher นุชขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย